สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโหราหลับตาดูโดยด็อกเตอร์ดวงโหราพราหมณ์สิทธิ์ประสิทธิโชค ชัวร์ป๊าบแม่นเป๊ะเวอร์จนเออไปทุกราย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนครับ เป็นการทำนายแบบ General Reading โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับ เพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยดีกว่าครับ อุปนิสัยชาวราศีกันย์ อิทธิพลของดวงดาวของชาวราศีกันย์เกาะกลุ่มกันมีลักษณะคล้ายกับผู้หญิง เป็นราศีแห่งธาตุดินจึงมีพลังที่แข็งแกร่งในตนเองและมีพลังในการต่อสู้ ในชีวิตของชาวราศีกันนั้นต้องล้มลุกนะครับ คลุกคลานอยู่หลายครั้งหลายหนชาวราศีนี้เป็นคนเจ้าระเบียบ มีแบบแผนในชีวิต แต่มีข้อเสียอยู่ตรงที่เป็นคนค่อนข้างจู้จี้จุกจิก ตรงนี้ควรระวังนะครับ มิฉะนั้นแล้วจะทำให้คนรอบข้างเกิดรู้สึกเบื่อหน่ายคุณได้ ชาวราศีนี้หากทำอะไร แล้วเราก็เขาจะทุ่มเท แบบสุดตัว สุดความสามารถ เขามีความรับผิดชอบสูง และรู้จักคุณค่าของสิ่งของต่างๆรอบตัว รู้จักใช้สอยให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิต ชาวราศีกันย์เป็นราศีแห่งความเป็นระเบียบเรียบร้อย และฉลาดในการแก้ไขปัญหาให้แก่ผู้อื่น หากใครมีปัญหาเดือดร้อนมา เขามักยื่นมือเข้าไปช่วย จนคนอื่นพ้นทุกข์แล้วตนเองก็รับเคราะห์แทน เหมือนกับสุภาษิตที่ว่า เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้ลองนั่ง แต่เอากระดูกมาแขวนคอ คิดว่าตนเองฉลาด แต่กลับกลายเป็นคนโง่ในสายตาของคนอื่น ชาวราศีนี้ชอบมองโลกในแง่ดี ชาวราศีนี้เป็นคนชอบคิดมาก หงุดหงิดง่าย เข้าใจยาก บุคลิกการแสดงออกเป็นคนคล่องแคล่วว่องไว เจ้าคารมคมคาย ปากดีชอบการรับใช้ช่วยเหลือสังคม แต่ด้านความเป็นอยู่ของตนนั้นไม่ค่อยจะได้เรื่องสักเท่าไหร่ สายตาของชาวราศีนี้มักใสแจ๋วเป็นประกาย ส่อถึงความฉลาดหลักแหลม และความเป็นคนเจ้าคิด ปากนิดจมูกหน่อย หูเล็กบาง เผยให้เห็นความหยิ่งทะนงนิดๆ ชาวราศีนี้จะพิถีพิถันในเรื่องแต่งตัวบุคลิกหน้าตาของเขามาก โดยเฉพาะรูปถ่ายจะจู้จี้จุกจิกมาก ชอบส่องกระจกบ่อยครั้ง หากเขาลืมอะไรขึ้นมาแล้วแล้วก็จะถือเป็นเรื่องใหญ่ ส่วนใหญ่คนราศีนี้ตัวเล็กก็จริงแต่ว่าแข็งแรงกว่าคนบางคนเสียอีก ต้องระวังปัญหาด้านสุขภาพทางประสาทไว้ให้ดี ตอนอายุน้อยรูปร่างดี แต่พออายุมากขึ้นหน่อยจะกลายเป็นคนลงพุงนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับคำทำนาย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโหราหลับตาดูโดยดอกเตอร์ดวงโหราพราหมณ์สิทธิ์ประสิทธิโชค ชัวร์ปั๊บแม่นเป๊ะเวอร์จนเอ๋อไปทุกราย ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ